พี่พ่อ ฝาก ฝากลงนี้เขตเทศบาลไหมพี่ เขตเทศบาลตำบล
ไปรษณีย์เข้ามาพอดีมันเตอะมันมันตามหลังไปรษณีย์แล้วมันกลับมาพอพอเอากลับประตูมาก็มันยิงหมดชาติเลย
อ๋อยิงตำรวจทันทีเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อแล้วก็เอาเงินไปเลยมากี่คนครับ
ครับผมแต่ว่าผมผมผมกระโดดไปทางนั้นพอกระโดดไปนั้นมันชักปืนมาสองคนข้างนอกสองคน
มา
มามากี่คนคะ มากี่คน
แต่ว่าในรถนั้นไม่รู้
มากี่คนครับ
มากี่คนคะ
แต่ว่าที่ว่าผมเห็นนะสามคน
เข้ามาขับขับรถอะไรมาคะ
สามคนนะ
ครับผม
ขับรถอะไรมา
ขับแล้วเห็นว่ากระบะ
กระบะกระบะทราบไหมคะว่ารุ่นอะไร
เข้ามาแล้วยิงเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมเข้ามา
แล้วก็ปล้น